หนึ่ง สอง สาม ถูกเบอร์ไหมวินมึง หืม ถูกกินเหมือนกันเหรอ กูก็ถูกกินเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เขาให้ร้องแค่นี้พอ อีเบลอ ร้องนานไม่ได้ เขาให้ร้องแค่ 3 วินาที ให้มึงนับ 1 ถึง 3 ในใจ ถึงมึงหยุดร้อง ไม่ได้วิน ถึงแม้กูถูกใจขนาดพรือว่าเบอร์กินกูหนักหนาสาหัสสากรรจ์ งวดนี้กินจนกูหมดไม่มีที่นอน กูก็ร้องได้แค่ 3 วินาทีเท่านั้นวิน เพราะกูต้องตั้งสติในการที่จะเล่าเรื่องให้มึงฟังต่อว่ากูถูกตัวไหนกินมั่ง ถูกกินเจ้าไหนมั่ง มึงเข้าใจไหมวิน หนึ่ง สอง สาม แค่นี้พอ ร้องมากไม่ได้ วิน ทำพรือนี้ ถึงแม้ตอนนี้ความฝันพังสลายละลาว มึงเลย แต่ตัวเบาหลิ่วละลาว กูอยากหาที่ปลดปล่อยจังวิน มึงไปล่องเรือกูได้ไหม หืม หนึ่ง สอง สาม ล่องเรือกูได้ไหม เออ ไป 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 มึงไม่ต้องห่วง กูจองเรือไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นเรือหางยาว อีเบลอ เรือหางยาว น้องชมไปกันไหม ไปกันเนี่ยสักสี่ห้าหกคน เนี่ยล่องที่เลน้อย เดี๋ยวไปลงเรือที่เลน้อย พี่จองเรือไว้เรียบร้อยแล้ว มึงเยี่ยวไปเรียบร้อยนะ แต่ว่าไม่พรือ ถ้ามึงเจ็บมึงเยี่ยว มึงก็สามารถที่จะนั่งเยี่ยวที่แคมเรือได้ อีเบลอ นั่งได้เลย แต่ว่ามึงใส่ผ้าถุงไปเลยนะ มึงได้ถกขึ้นมา เออ ได้เยี่ยวเลย ถึงคือแต่มึงพลัดน้ำมันพรือ มึงก็ตีโป่งได้ มึงเข้าใจปะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ เจอกันประมาณ 5 โมงเย็นนะวินนะ เออ เดี๋ยวกูไปเคลียร์เจ้าเผ่าก่อน โอเค เจอกันวิน หนึ่ง สอง สาม